คุณเคยสงสัยหรือเปล่าว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเป็นแค่ความบังเอิญ หรือมันมีเหตุผลซ่อนอยู่เบื้องหลัง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ ทั้งสิ่งเล็กๆน้อยๆและเหตุการณ์สำคัญในชีวิต มันเป็นเพียงความบังเอิญที่ไร้ทิศทางจริงหรือแท้จริงแล้วทุกอย่างมีเส้นทางของมัน มีเหตุและผลเชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน เหมือนเส้นใยแห่งโชคชะตาที่ถักทอขึ้นมาจากการกระทำของเราเอง ถ้าคุณลองย้อนกลับไปพิจารณาเรื่องราวในอดีต คุณอาจพบว่า แต่ละเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนมีส่วนผลักดันและหล่อหลอมให้คุณเป็นคุณในวันนี้ ทั้งดีและร้าย ทั้งสุขและทุกข์ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญจริงๆ หรือมันเป็นผลลัพธ์ของบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น บางครั้งเราเดินไปเจอคนที่ไม่ได้พบกันมานาน ในสถานที่ที่ไม่น่าจะได้เจอกันเลย บางครั้งเราตัดสินใจในเสี้ยววินาทีแล้วพบว่ามันนำไปสู่โอกาสสำคัญ หรือบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนโชคร้ายในวันนี้ กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นี่เป็นแค่ความบังเอิญจริงหรือ ในทางพุทธศาสนาคำว่าบังเอิญไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุปัจจัยรองรับ หรือที่เรียกกันว่ากฎแห่งกรรม พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นั่นหมายความว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ใช่เรื่องลอยลม แต่มันเป็นผลของการกระทำที่เคยทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน กรรมเป็นกฎธรรมชาติที่ทำงานอย่างไม่ลำเอียง ไม่ว่าเราจะตระหนักถึงมันหรือไม่ก็ตาม การกระทำในอดีตเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไป เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม มันจะออกผลไม่ว่าผลนั้นจะเป็นสุขหรือทุกข์ หากเราเคยสร้างกรรมดีเราก็จะได้รับผลที่ดีเป็นรางวัล แต่หากเคยสร้างกรรมไม่ดีเราก็ต้องเผชิญกับผลที่เกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย เมื่อเข้าใจหลักกรรมอย่างแท้จริง จะทำให้เราตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไร้สาเหตุ แม้แต่เรื่องที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ก็เป็นเพียงผลสืบเนื่องจากเหตุที่เคยถูกวางไว้ก่อนหน้า ไม่ว่าจะในชีวิตนี้หรือชีวิตก่อนหน้า ดังนั้นหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงอนาคต สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการกระทำในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เป็นโอกาสที่เราสามารถปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่ได้เสมอเพื่อให้เกิดผลที่ดีกว่าเดิม ลองนึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง มันไม่ได้เติบโตขึ้นมา เพียงเพราะลมพัดเมล็ดมาอยู่ที่ดินดีโดยบังเอิญ แต่เป็นเพราะมีเมล็ดที่ถูกหว่านลงไป มีดินที่เอื้ออำนวย มีน้ำและแสงแดดที่เหมาะสม ทุกองค์ประกอบร่วมกันส่งผลให้ต้นไม้นั้นเติบโต เช่นเดียวกันกับชีวิตของเรา การกระทำของเราเป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกไว้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็จะออกดอกออกผล แต่ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นจากกรรมเก่า เรามีสิทธิ์เลือกเส้นทางของเราหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า แม้กรรมเก่าจะมีอิทธิพล แต่เราก็มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงกรรมใหม่ ถ้าเราเคยทำกรรมไม่ดีไว้ แต่วันนี้เราเริ่มทำกรรมดีอย่างต่อเนื่อง ผลแห่งกรรมดีก็จะค่อยๆช่วยเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเรา การกระทำในปัจจุบันเปรียบเสมือนพู่กัน ที่ระบายสีลงบนผืนผ้าใบแห่งอนาคต เราไม่สามารถลบสีเก่าที่ระบายไปแล้วได้ แต่เราสามารถเติมแต่งและสร้างสรรค์ภาพใหม่ให้กลายเป็นสิ่งที่งดงามขึ้นได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่สามารถเริ่มต้นใหม่จากปัจจุบันได้เสมอ นั่นหมายความว่า หากเราต้องการเส้นทางชีวิตที่ดีขึ้น เราต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนสิ่งที่เรากระทำอยู่ในขณะนี้ เปรียบเหมือนเรือลำน้อยที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทร กระแสน้ำอาจพัดพาเราไปในทิศทางที่เราไม่ได้เลือก แต่หากเราถือพายไว้อย่างมั่นคง และพยายามพายเรือไปในทางที่ต้องการ ในที่สุดเราก็สามารถนำพาตัวเองไปยังจุดหมายได้ การกระทำในวันนี้เป็นตัวกำหนดเส้นทางของเราในวันพรุ่งนี้ พระพุทธเจ้าทรงเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของการเปลี่ยนแปลงด้วยกรรมใหม่ พระองค์เกิดมาในตระกูลกษัตริย์ มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบพร้อมทุกสิ่ง ทั้งอำนาจ วาสนา และความสุขทางโลก แต่พระองค์กลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง พระองค์ทรงตระหนักว่า ความสุขที่แท้จริงไม่อาจเกิดจากทรัพย์สมบัติหรืออำนาจ แต่ต้องเกิดจากการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและพ้นจากกิเลส พระองค์จึงตัดสินใจละทิ้งทุกสิ่ง ออกแสวงหาความจริง ฝ่าฟันความยากลำบาก อดทนต่อความหิวโหยและความเหนื่อยล้า จนกระทั่งบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ และชี้ทางให้มนุษย์ทั้งหลายเดินไปบนเส้นทางแห่งปัญญาและความหลุดพ้น พระองค์ทรงพิสูจน์ให้เห็นว่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ด้วยปัญญา ความเพียร และการไม่ยึดติดกับสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ หากแม้แต่เจ้าชายผู้สูงศักดิ์ยังสามารถเปลี่ยนแปลงตนเอง และเข้าถึงสัจธรรมได้ ก็หมายความว่าทุกคนต่างมีโอกาสที่จะพัฒนา และหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ เราอาจเคยคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่เมื่อพิจารณาลึกลงไป เราจะพบว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุและผลตามหลักแห่งกรรม เราอาจไม่ได้เลือกจุดเริ่มต้นของเรา แต่เราสามารถเลือกทางเดินข้างหน้าได้ สิ่งสำคัญคือเราจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร เราจะปล่อยให้กระแสแห่งกรรมพัดพาเราไปอย่างไร้ทิศทาง หรือจะจับพายให้มั่นและนำพาชีวิตไปในทางที่ต้องการ ทุกการกระทำของเราสร้างอนาคตเสมอ แล้วคุณล่ะเคยมีเหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่เมื่อลองพิจารณาดูแล้วกลับพบว่ามันมีเหตุผลซ่อนอยู่บ้างไหม มาแบ่งปันกันได้ในคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสติสมาธิ สวัสดีค่ะ